แอมพี่น้อง นี่ครับ มาแสนรู้ไป นี่ นี่นี่ นี่ละแม่เพิ่น นี่ลูก เนี่ยเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ นี่อย่างเตะได้เตะดีจะได้แม่นะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ เรากินมัดมือมัดขึ้นนะพี่น้อง นินจา นี่พระเอกของเขา กินมัดมือมัดขึ้นน้องก็นอน เออ พี่นินจาพี่นินจา นี่ ตัวผู้ด้วยพี่น้อง ลูกสาวตั้งชื่อพี่นินจาว่าซั่น นี่ แหมโหเด้ อ่ะ ดมกล้องแล้วดมกล้องแล้ว ดมกล้องแล้ว ไปนี่ ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ดูดูกล้องดูนี่นี่หัว ลาหน่อย นินจาฮาตาลิ ไง แดงนู่น นี่พี่น้องอายุ ห้าหกเดือนนี่เนี่ย ไปดมกล้องพุ่น ไปเดินไปเดินไปหากล้องหน่อย เร็ว เร็ว หูนะครับหมอนี่ นี่ เพิ่นนี่ก็ไปเบิ่ง ตัวนี้นะครับพี่น้อง กินมืดมือมืดขึ้น เนี่ยเวลาเลิกงานมาเวลาเลิกงานมาเพิ่นก็ย่างไปหับเลย กลางคืนเพิ่นไปหับอยู่พุ่น น้องเพิ่นนอนโอ้ยฟางติดตัวเต็มหมดเลยเนี่ย เป็นลูกของแม่ตัวนู้นนะครับแม่แดง หอม ช่วงนี้หญ้าบ่มี ไป เดินไป เดินอ๋อพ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 อ นี่ดมกล้องดมกล้องดมกล้องโอเคพี่น้อง นะครับ ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อนี่นี่นี่ เพิ่นหูเถอะเด้ เพิ่นหูเถอะเด้เพิ่นเพิ่นเล่นกับคนเด้เล่นกับคนเด้ จึ๊บจึ๊บ อืม อืม นี่เด้ ขี้กระตือกแปรติดเพิ่นเต็มหมดเนี่ย ไปเที่ยวหลังบ้าน ขี้กระตือกแปร อ้าวน่ะอ๋อ นี่หันดักมันสิเตะคนเนี่ยเนี่ยแน่เนี่ย หมามันเตะเลยพี่น้องเตะ ทั้งเตะทั้งกัดเลยหมาเนี่ย อืม อ่ะสวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเอาบ๊ายบายก่อนพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อผมอ่าอยากให้มาเบิ่งซื่อๆช่วงนี้มันผอมนะหนามันร้อน หญ้าก็บ่มีหญ้ายุงบ่มี มันก็ตามฤดูกาลเนาะแดดร้อนฝนก็บ่ค่อยตกค่อยลงผอมแหน่จักหน่อย กินฟางกินหยังไปเลี้ยมหญ้าแก่หญ้าแห้งหญ้านี่ก็กินได้หมานี่พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ